คราวนี้เราจะมา track กันดูว่าคนที่เข้ามาในหน้า sale page เขาอ่านคอนเทนต์ถึงส่วนไหนส่วนไหนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาวิเคราะห์ sale page ของเราก่อนนะครับ ก็ผมจะ track อันนี้คือหน้า sale page ของผมนะ ผมจะ track คนที่อ่านคอนเทนต์มาถึงเคล็ดลับข้อที่ 5 1 ครั้งนะครับ เคล็ดลับข้อที่ 5 ผมจะ track แล้วก็ลองดูซิมีอะไรอีก ตรงนี้ก็มีรีวิวนะ มีรีวิว แล้วก็มีราคา ผมจะ track ตรงนี้ ให้คน คือผม track อันแรกผมจะได้รู้ว่าเขาอ่าน 5 เคล็ดลับละ แล้วต่อมาผมจะ track ให้เขาให้รู้ว่าเขาอ่านราคาแล้วเขารู้ราคาแล้ว ต่อมาผมจะ track ตรงนี้ก็จะเห็นข้อมูลอีกนิดหน่อย ผมจะ track ให้รู้ว่าเขารู้วิธีการสั่งซื้อแล้ว วิธีการสั่งซื้อก็คือตรงนี้นะครับ วิธีสั่งซื้อ1 2 3โอเค track ตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายผมจะ track ตอนอ่านจบตรงนี้เลย อ่านจบ จบเลยนะ เอาจนจบเลย 4 track ผมทำแค่ 4 track เท่านั้นนะครับ โอเค พอวิเคราะห์ตรงนี้เสร็จแล้วไปลุย tag กันได้เลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Tag Manager นะครับ แล้วก็ new tag นะครับ เพิ่ม tag ใหม่ อ่ะ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ AFA read เมื่อกี้ read อะไรดี อันนี้เรา read five secrets five secrets นะ แล้วก็ tag configuration นะครับ แล้วก็ไปเลือก custom HTML นะครับ แล้วก็กลับมาที่ line จำได้ไหมมาเอา custom event code ตรงนี้นะครับ ไปวาง แล้วก็ใส่ตรงนี้ไป read five five secret ติดกันนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวยาวไปอีกกลัวเลยเมื่อกี้นี้ทำแล้วมันยาวไปโค้ดเนี่ย five secret five นี้แล้วกันนะ five เนี่ยเอาอย่างนี้แหละ five secret โอเค trigger นะครับ ก็สร้าง trigger ใหม่นะครับ คราวนี้สำหรับไอตัวการ track แบบว่า เห็นคอนเทนต์ไหนคอนเทนต์ไหนเนี่ย trigger เนี่ยเราจะเลือก trigger แบบ element visibility นะครับ การเห็น element โดยที่เราจะมาเลือกไอ้ selection mode method ตรงนี้เป็น CSS selector นะครับCSS selector เนาะ แล้วเราที่เหลือเราก็คือต้องไป copy เอา element selector มา ก็ไปที่หน้านี้นะครับ คล้ายๆกับการ track ไอตัวคลิกปุ่มนะครับ ผมก็จะเลื่อนมาหา content ที่ผมจะ track 5 เคล็ดลับนี่นะ คลิกขวาแล้วก็คลิก inspect ให้มันขึ้นโค้ดมานะครับ คลิกที่ไอตัวลูกศรนะครับ แล้วก็ไปที่ content แถวๆที่เราจะ track ตรงนี้นะ แล้วผมก็จะมาเลื่อนดู เอา อันนี้คือ 5 เคล็ดลับ 5 เคล็ดลับบอก เคล็ดลับข้อที่ 5 ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนใจ เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ เอาวันนี้อ่ะ พอเราได้ตัวคอนเทนต์ที่เราจะ track แล้วนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ copy แล้วก็ copy selector นะครับ แล้วก็กลับมา tag manager เราก็มาใส่ตรงในช่อง element selector ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เลือกปริมาณที่ ปริมาณ คือสมมุติผมเลือก 100อ่ะ คือคนต้องอ่านไอ้คอนเทนต์ตรงนี้ 100%ก็คือแค่ประโยคนี้แหละ ประโยคนี้100%ปั๊บเขาถึงจะ track ให้ ก็ผมก็เลือก 100แล้วกัน some visibility event แล้วผมก็เลือกหน้าเพจ ผมจะ track แค่หน้า URL หน้านี้ก็ copy หน้านี้มาได้เลยนะครับ แล้ว save ได้ โอเค แล้วก็ save อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็คลิก preview ได้เลยนะครับ preview ดูนะ เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ต้องไปที่หน้านี้ถูกละอ่ะอยู่หน้านี้อยู่ละเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็คลิก start นะครับ มันก็จะพาไปที่โหมด debugging ใช่ไหมครับ หน้านี้ แล้วก็คราวนี้ก็จะลองอ่านกลับมาดู Tag Assistant ก่อนนะ continue ตอนนี้เรามี track เราจะ track AFA read 5 secret นะ ผมก็จะเลื่อนลงมา สมมติผมเป็นคนที่เข้าเว็บมาเลื่อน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 ลงมา ถึงตรงนี้ละถึงตรงนี้ละ ดูซิมัน track element visible scroll depth 25% เมื่อกี้ยังไม่เอาออก track element visible ให้เราแล้วนะครับ โอเค track element visible แล้ว แล้วยังไงต่อ ผมจะมาดูในไลน์นี้ refresh ทีหนึ่งดิ read five secret มาแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้คือวิธีในการ track ไอตัว content นะครับ ว่าเราอยากรู้ว่าเขาอ่านถึงไหนเราก็ track แบบนี้นะครับ ทีนี้สำหรับผมเนี่ย ผมจะไป track เพิ่มในหน้านี้ เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆ speed นะ ถ้าใคร ดูไม่ทันช่างมันแล้วนะ ก็ย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเวลาเราจะ track แบบอ่าน content ทำยังไงนะครับ โอเค ผมจะไปลงมือแล้วนะ อย่างรวดเร็ว ปึ้งปึ้ง
ผมก็จะ track อีกครั้งหนึ่งหลังจาก5 secret นี้ก็จะไป track ตัวอ่านราคาอ่านราคาอ่านราคานะก็ add new นะครับ แล้วก็อันนี้ AFA read price แล้วก็ configure เจ้าตัว tag นี้นะครับ custom SGMI กลับมาที่ line เนาะกลับมาเอาไอ้ตัวนี้แล้วก็ paste กลับไปอันนี้ก็เป็น AFA read price ขอแอบดูตรงนี้นิดนึงโอเคได้ AFA read price นะครับแล้วก็ใส่ trigger ให้มันบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อ AFA read price Element visibility ตรงนี้เลือกเป็น CSS selector กลับมาที่ตรงนี้นะผมจะเอาแถวๆนี้ inspect นะครับแล้วก็เอาลูกศรมาชี้ตรงไหนวะตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้แล้วกันตรงนี้ ตรงนี้คลิกขวา แล้วก็ copy selector กลับมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วเหมือนเดิมครับ 100%เลยครับถึงจะให้ track some visibility นะครับ แล้วก็เลือกเป็น page URL contain ตัวนี้นะครับ ใส่ปึ้งไปแล้วก็ save ก็ save tag ผมทำทีเดียวเลยนะ เดี๋ยวค่อย preview ทีเดียวนะครับ new แล้วก็เมื่อกี้เห็นราคาใช่ไหม แล้วก็ต่อไปเห็นวิธีการสั่งซื้อ How to buy ทำได้ง่าย3ขั้นตอนก็คือตรงนี้ อ๋อผมเอาตรงนี้เลยดีกว่าสั่งซื้อแล้วก็ยืนยันคืนเงินด้วยอ่ะมาว่ากันคลิกขวาตรงนี้เอ๊ะอ๋อเดี๋ยวก่อนไปสร้าง tag ก่อนนะเป็น ASA read how to buy โอเคตั้งชื่อแบบนี้แต่ว่าไอ้นี่ยังไม่ได้ละรู้แล้วไม่ได้ตั้งชื่อยาวไปไม่ได้นะครับก็มาเอาโค้ดของ custom event นะครับไปตัดนะครับแล้วก็ตั้งชื่อมันนะครับ ASA คราวนี้เรารู้ละ read HTW how HTB how to buy นี่ไง trigger ก็บวก trigger ไปอันใหม่นะครับ ASA read how to buy โอเคใส่ trigger เป็น element visibility นะ element CSS แล้วกลับมา แถวนี้inspect แล้วเราก็มาเลือกดูนะ คลิกตรงนี้นะเลือกดูแฟร์ไหมครับเอาตรงนี้เลยแฟร์ไหมครับ copy element copy selector นะครับ copy selector เอามาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นร้อยอุ้ยตรงนี้เปลี่ยนเป็น100%นะครับแล้วก็ visibility เลือกหน้า URL เหมือนเดิมนะใส่ลงมาแล้วก็ save แล้วก็ save อีกที อ่ะผมจะ track อีกอันนึงนะผมคราวนี้ผมจะ track คนที่อ่านจนจบอ่านจนจบเลยจบสุดท้ายเลยนะครับก็คืออ่านจนถึงแถวๆนี้นะครับโอเคไป new tag แล้วก็ ASA read end อ่ะง่ายละติด tag configuration นี้แล้วก็มา copy code ที่กำหนดเองตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อ ASA read end นะครับใส่ trigger เข้าไปเพิ่ม trigger ใหม่นะครับ ASA read end trigger configuration element visibility CSS selector แล้วก็มาแถวๆนี้ inspect แถวๆนี้นะเลือก
โอเค ครบเรียบร้อย 4 element visibility ที่ผม track ในหน้านี้ นะครับ ตรงไหนบ้างวะ เนี่ย 4 อันนี้นะครับ preview ไป preview ดูกันว่า ครบถ้วนหรือเปล่า อ่ะ ก็หน้านี้นะครับ ไปเลย คราวนี้มาดูที่ Tag Assistant มาโหมด debug แล้วนะ มาดู Tag Assistant ก่อนนะครับ ว่า โอเค อ่ะ ขึ้นครบหมด คราวนี้ผมจะไล่ลงไปแล้วนะ ตึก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 อ่านถึงเคล็ดลับ 5 ข้อที่ 5 ติด element visible เอ๊ะ เอ้ยโย ทำไมติด read how to buy ได้ ไอ้ขั้นตอนของการ test ว่า event เนี่ยมัน track ถูกหรือเปล่านี่สำคัญมากเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ผม test แล้วปรากฏว่ามันมี 2 อันที่ผิด นะครับ ก็คือตัว read how to buy กับ read five secret เนี่ยนะครับ ผมพาไปดูว่ามันผิดอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยว ก็ เราจะได้แก้กันนะครับอ่ะ ผมพาไปดูก่อนนะ ก็ มาที่ debug mode นะครับ เสร็จแล้ว อ่ะมาดูที่หน้า tag ตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนลงมาทีละนิดนะ ค่อยเลื่อนลงมาทีนี้แล้วค่อยๆดูนะ ปรากฏว่าผมเลื่อนลงมานิดเดียวมันเก็บละ เก็บไอตัว tag read how to buy กับอันนี้ละ อย่างเงี้ยแปลว่ามันผิดนะครับ ก็ลองเช็คกันดูให้ดีนะครับ โอเค คราวนี้พอมันผิดแล้วอ่ะ ผมจะไปหาวิธีแก้นะครับ ก็มันไฟล์ผิดที่แสดงว่าอันนี้แปลว่าเราใส่ trigger ผิดข้อมูลมันส่ง มันเลยเกิดการไฟล์นะครับ แล้ว trigger มันก็มี trigger แต่ว่าเรา trigger มันผิด เราก็จะมาแก้ trigger นะครับ อันแรกคือ read five secret ก่อนนะครับ ผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะ ผมว่าวิธีการแก้เนี่ยก็เราก็จะมาที่ trigger นะ แล้วเราก็จะมาแก้ไขตัว trigger นะครับ วิธีแก้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนไอตัว element selector ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาที่หน้านี้กัน คือทางที่ดีเลือก element selector ที่มันแบบมันผมว่ามันใหญ่ๆนี้ปิดออกจากโหมด debug ไปก่อนนะ ผมอยากให้คนอ่านมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ inspect ใช่ไหมเราก็มาเลือกนี่ เลือกอันนี้ไปเลย อ่ะ ผมเอา element นี้ไปเลยนะครับ copy selector แล้วผมมาแก้ตัวนี้ selector เอาอันนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ save เลยครับ คราวนี้ผมจะลอง preview อีกทีหนึ่งนะ เพราะผมต้องการให้คน ผมต้องการข้อมูลของเนี่ย ต้องอยากรู้ว่าคนเนี่ยอ่านถึงตรงนี้ ไม่ได้อยากรู้แบบก่อนหน้านี้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องดูให้ดี นะครับ อ่ะ ค่อยๆดูไปนะ ค่อยๆไล่ดูไปนะครับ ค่อยๆเลื่อนลงมาดูนะครับ ไม่เก็บไม่ลงมาดู โอเค อันนี้น่าจะถูกแล้ว อันนี้ยังเก็บ read how to buy อยู่ยังผิดอยู่เดี๋ยวไปแก้ใหม่ นะครับ ถึงตัวที่ 5 อ่านจนจบ ค่อยเก็บ อันนี้ถูกแล้ว read five secret โอเค เหลืออีกอันหนึ่งคือ read how to buy นะครับ วิธีแก้ก็คืออย่างเดิมนะครับ read how to buy เราก็มาแก้ตัว trigger นะครับ ตัวนี้มัน trig ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมมันไป trig ไอตัวบรรทัดอื่น นะครับ วิธีแก้ก็คืออย่างเหมือนเดิมเลยครับ ไปที่หน้า sale page นะครับ แล้วก็ผมอยากให้คนเห็นวิธีการซื้อใช่ไหม โอเค เราเลื่อนลงมาตรงวิธีซื้อ วิธีซื้อมันจะอยู่ด้านล่างประมาณ ตรงนี้เลย ตรงนี้ทั้งหมดนี่เลย Inspect แล้วก็เอานี้ไปชี้ แทนที่อย่ามาเลือกแบบแค่เฉพาะอันนี้ครับ เหมือนกับเราต้องเลือกแบบ ให้นี่อย่างนี้เลย อันนี้เลยนะโอเค copy แล้วก็ copy selector เอากลับมาแก้ selector ตัวนี้นะครับ โอเค save แล้วก็น่าจะโอเคละคราวนี้ preview ดูซิ อ่ะก็ start ได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมปิดตัวหน้าที่เปิดทิ้งไว้นี้อยู่ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปอ่านอันอื่น start ได้เลยนะครับ รอมันเข้ามาที่ debugging mode แล้วก็ค่อยๆ test นะครับ ค่อยๆเลื่อน โอเค connected แล้ว อ่ะ เรียบร้อย ค่อยๆเลื่อนดู อย่างแรก ไม่มีอันไหนแปลกปลอมเข้ามาใช่ไหม มี 25 เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะ แล้วก็เลื่อนลงมาไม่ยังไม่มีแปลกปลอม โอเค มาถึง อ่ะ Five Secret คุณจะมาแล้ว โอเค มาเรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปถึง price น่าจะมาแล้ว โอเค ต่อมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ตรงนี้น่าจะเจอกับ how to buy แล้ว โอเค ครบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้าย read end read end ก็น่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยผม track ส่วนตัวของผม track ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะ ผมปิดตัว assistant ไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ลองกลับมาที่หน้าของ Line แล้วก็ refresh สักทีหนึ่งอ่ะ โอเค คราวนี้ผม track ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สุดท้ายถ้า track เรียบร้อยอย่าลืมสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ submit ครับผม แล้วก็ตั้งชื่อลงไปนะครับ Line Ads โอ้ เดี๋ยวก่อนนะของผมผมจะลบ 25 ทิ้ง ขออนุญาตตรงนี้นิดนึง โอเค submit นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อครับ Line Ads AFA ของผมนี่ใส่ FA ด้วยดีกว่า AFA Line Ads tracking complete ตั้งชื่อเวอร์ชันแล้วก็ publish ได้เลยนะครับ
เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยนะครับเวอร์ชันใหม่ของเราสำหรับการ track ด้วย GTM นะครับ ไปติด track ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวในบทต่อๆไปเราจะเริ่มเอา tracking ตัวนี้ไปใช้งานแล้วนะครับ ไปเจอกันบทหน้า